โอเคครับก่อนอื่นก็สวีดัสสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับนะอ่าสวัสดีเหล่าผู้กล้าทั้งหลายด้วยครับพบกับผมครับจ่าแย้มจุดสามแปด อยู่ในช่องของเฮียหมีที่รัก Official X ห้า เช่นเคยนะครับนะ ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กด Subscribe ให้พี่จานด้วยนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันด้วย เช่นเคยนะเราอยู่ในช่วงของ Lucky Time นี่เจโซบางบ่อแจ้งเกมมารอบหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่ม สามค่ายเหมือนเดิมค่ายละสี่เกมนะนี่มีอาแปะลูกรักของใครหลายๆคนหรือลูกทรพีของใครหลายๆคนนะครับนะเออในกลุ่มก็จะมีการแจ้งเกมแบบนี้นะแจ้งเกมที่มีโอกาสที่จะแตกสูงแต่ก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอไปนะครับนะ ของแบบนี้มันมีได้มีเสียนะครับเพื่อนนะจำเอาไว้นะเออไม่ใช่แบบผมมาเล่นตามแล้วผมไม่ได้ผมก็ยังไม่ได้ใช่ไหมจ่าก็ยังไม่ได้เออ ในกลุ่มก็มีการรีวิวแตกหนักแตกเบาเช่นเคยนะทุกคนนะเออดูดิดูดีดูดีดูดีโอ้โหคนนี้คนนี้ไปแตกกิเลนมา แม่ไปกิเลนดีกว่ามั้ย โอเคถ้าใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับนะ จ่าปักหมุดให้เรียบร้อยแล้วนะ เช่นเคยนะครับนะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นลดงดเล่นตามเด็ดขาดนะครับนะ วันนี้จ่ามีสูตรอะไรไหมทุกคนถามไหมไม่มีถามกูตอบเอง ไม่มีสูตร ไม่มีสูตรอะไรเลย จัดแปะ ทุนเยอะ แค่นั้นพอ บอกได้คำเดียว ไปเพื่อนเพื่อนไป go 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 มากับทุนเยอะๆวันนี้ของจ่าเลยนะเออสามพันแปดร้อยกว่าบาท ขอไปยี่สิบดีกว่านะจ่าว่านะจัดแปะมันต้องแบบทุนเยอะๆกันใช่ไหมเพื่อนนะ ทุนน้อยแม่งเหนื่อยโอ้โห อุ้ยดอกแรกร้อยสี่สิบเลยเหรอ ขอคำนวณแป๊บหนึ่งนะเพื่อนนะขอคำนวณกันแป๊บหนึ่ง โอ้โหหน้าลายดีว่ะ ขอโต้สิบหมุน ดูดิมายังไง จะจะพยายามมาจัดแปะให้เรื่อยๆนะ จะมีแบบทุนเยอะมั่งทุนน้อยมั่งก็ปะปนกันไป วันนี้เทคนิคอะไรดี หมุนยังไงดี ไม่มีเทคนิคเฮ้ย scatter เพื่อน scatter มาหรือเปล่าเมอีก เอาบี เอาบีขอไป ดูก่อน ไหลมาไหลเพื่อนไหล ไหลว่ะขอคูณสิบสองมา สิบสองมาโอเคผ่านเพื่อน ขอคูณสิบสี่ขอคูณสิบสี่ขอคูณสิบสี่ โอเคเพื่อน ไม่ข้างบนแล้วนะไปดีกว่านะของฟรีอย่าไปโลภ อย่าไปโลภมันเยอะ แปะจ่ายหรือเปล่า ปาทัดมาดอกนี้เพื่อนแตกเป็นเปลี่ยนเป็นเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นคิงไม่เปลี่ยนเป็นเจหรอวะ ปาทัดอีกแล้วเพื่อนของ เค สาม เค สาม อือหือ ของฟรีว่ะของฟรีมี มีอะไรหรือเปล่าข้างในลูกเจเปลี่ยนเป็น แม่เปลี่ยนเป็นสิงโตเฉย โตนำโชค โอ้ลูกเจมาบ่อยแบบนี้ซองแดงประทัดสอง ของฟรีแบบนี้ น่าจะ ว่าแล้ว จ่ายน้อยเกินอ่ะของฟรีนะ แปะของฟรีจ่ายน้อยไปนะ หกร้อยเจ็ดสิบสองไปก่อนแล้วกันนะเพื่อนนะ ของฟรีถือว่าได้อยู่นะอือ โมโหซื้อเองเลยนะ ขนาดแปดคูณสิบสี่นะเมื่อกี้นะ แต่ไม่เป็นไรกูแตกล้านดอกนี้เพื่อน ดอกนี้ยังไงลูกเจแน่นอนได้ลูกเออีกแล้วลูกเอแตกไว้โอ้โหลูกเอข้างนอกข้างนอกโบ๊ะบะ ดูดิ นอกดียังวะเบ็ดยี่สิบวันนี้ แปะมาดีเหลือเกินแบบนี้ต้องซื้อครับแปะมาดีแบบนี้ต้องซื้อนะ อู้ ข้างล่าง ไหลเพื่อน เสียวเลยเสียวไส้ติ่งเลยเมื่อกี้ ไอ้ยา ว่าเลย แม่ย้อย ขอไปสามสิบดีกว่าโมโหว่ะ หัวนี่เริ่มร้อนเลย ดูข้างนอกมันข้างนอกมันโคตรจะดีอ่ะข้างนอกมึงโคตรจะดี แม่งไอแปะ ขอแตกล้านได้ไหมวันนี้ขอแตกล้าน โอ้ยทองแดงเอ้ยประทัดกับปลาบู อ่า ถ้าข้างในเมื่อกี้นะข้างในคูณสักสิบสี่นะ อาลามะเพื่อนเอ๋ย ลุ้น scatter อีกแล้วเพื่อน scatter มาบ่อยยังวะวันนี้ โบ๊ะบะดื้อจะ ทิ ทิเทโททะทึตึกดึดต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 ึด โอ้แปะแปะแปะจะจ่ายก็ไม่ได้เลยนะ ซื้อแม่งเลยสัตว์ โอ้โหแล้วแปะ ไหวแล้วนะแปะผมไหวแล้ว ต้องกดที่ นอพอผ่านไม่ได้พอผ่านแพ้ใช่ไหม ไม่อีกเรื่องแสงของเฮียริ นอนหนูดีกว่า นอนหนูนี่อะไรวะ น่านเหรอไม่ใช่ มึงเล่นอะไรจ่ามึงเล่นอะไร โอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วแปะ ไอ้แปะมึงเล่นกูแล้ว หัวจะปวดนะเพื่อนนะดอกนี้นะหัวจะปวดเลย หัวจะปวด ขออยู่เงียบๆสักพักนะใช่ไหม สองไม้แล้วตกดำไป จ่าตกดำสองไม้แล้วเพื่อน แต่ใจร้ายจัง ขอเช็คหน้าไลน์แป๊บหนึ่งนะ ไม่เช็คไม่ใช่เช็คหน้าไลน์อย่างเดียวกูนั่งทำใจด้วย ดูดิข้างนอกกูอยากเห็นข้างในมึงอ่ะ กูอยากเห็นข้างในมึง อืม อือ ได้เมกอีก เคคูณสิบสองคูณสิบสองก่อนคูณสิบสองคูณสิบสอง ว้า คูณสิบสี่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 ว้า เอาคูณสิบหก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  ว้า ผ่านเพื่อนพอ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 ตกดำ เดี๋ยวมันจะตกดำก็เอาอีก จะอีกไหมก็ไม่รู้หน้ามังกรมาไหม โอ้ยใจอะไรดี กูว่าแม่ง ไม่ต่างอะไรกับตกดำวะลูก เอ หนึ่งผาง แตกว่าโอ้โหสองแดงห้าศูนย์สี่ ความหมุนเพื่อนขอทุนคืนก่อนขอทุนคืนก่อน ไอ้แปรกูขอทุนคืนก่อนเออชิงชาบสองแปดแปดลูก เอ หนึ่ง ลูกเคได้อยู่ลูกสิบหนึ่งลูก เอ หนึ่งได้เออลูกสิบหนึ่งผ่านผ่าน โอ้ลุ้นแทบตาย ที่ว่าจะไม่ได้ทุนคืนนะแปะนะ หกร้อยเจ็ดสิบสองไปก่อนนะรางวัลก้อนโตนะ เกือบไม่รอด เฮ้ยเอาจริงเอาจริงถามจริงเมกอีอยู่ไหน scatter อยู่ไหนเมกอีเมกอยู่ไหนไอสัตว์ไม่มาเลย โอ้ยลุ้นกันเหนื่อย ได้กำไรบ้าอะไรกูขาดทุนกูซื้อไปพันห้าใช่ไหม หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ โอ้แปะ ใจร้ายเกินอ่ะ โอ้โหลืมเปิดโทโบแน่เลยแล้วมันแบบช้าใช่ไหม เออมันต้องเปิดโทโบคู่ของเราเลยแปะมันได้แบบ นี่ความรวดเร็วคำนวณมาโอ้โหสองแปดแปด สองแดงสองแปดแปดได้ลูกคิวต่อลูกเจหนึ่ง สามร้อยหนึ่งโอ้ยข้างนอกมึงโคตรดีอะ กูไม่เอาคูณสิบหกก็ได้มึงไม่จ่ายกูเลยไป จ่ายอยู่เพื่อน ข้างบนหนึ่งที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  ข้างล่างหนึ่งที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 โอเคเพื่อน ข้างบนหนึ่งทีข้างบนยังไม่เอาแล้วนะไปดีกว่าสิบคูณสิบสี่เพื่อนรอบนี้ กาจัดสิบคูณสิบสี่เป็นไง ผางประทัด ผาง ประทัด ชิงชาบ เปลี่ยนเป็นชิงชาบอีกโอ้โหได้ซองแดงมาลูกเจสองอือ อือ หัวจะปวด หกร้อยสามสิบ รางวัลก้อนโตได้อยู่นะได้ไหมไม่ได้ดิกูตามทุนลูกเคเต็มระบบหกร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วยังไง ไม่ต่อวะเป โอ้ยขอทุนมาก่อน ผ่านลูกคิว ฟาดไม่ ลูกเจ เปลี่ยนเป็นประทัดประทัดสองลูกเอแตะเป็นไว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 จิงจาประทัด เก้าร้อยยี่สิบสี่ ชื่นใจดอกนี้ชื่นใจ ดอกนี้ชื่นใจ ผ่าน เกือบไม่รอด อีกสามหมุนเพื่อนเอ๋ย มีมีซองแดงมาเปลี่ยนเป็นเจด้วยเจแตกเป็นไว้เจแตกเป็นไว้มีอะไรมีอะไรไหมโอ้โหได้ลูกสิบ ลูกชิงชาบ แม่ หัวใจจะวาย เหลือจะเชื่อนะทุกคนนะเออหกร้อยเจ็ดสิบสองอีกแล้ว แตกมาสามพันกว่า บ้าบออีกอีกอีก อีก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 ตีอีกตีอีกตี จบนะเออสามพันสี่ร้อยสองไปก่อนแล้วกันครับทุกคนนะ ถือว่าไม้นี้จ่ายดีว่ะถือว่าไม้นี้จ่ายดี จ่ายดีแบบนี้เพิ่มเบสดี ฮึ อย่าไปหยองมันเออมา มาดีมาดีโอ้โหเมื่อกี้มึงไม่มานอนอ่ะเป๊ะ มาข้างในไม่นอนเลยเดียวอื้อหือ อื้อหือ กรอบทองสาม scatter สอง แตกรอบนี้แตก แตกล้านอ่ะบอกเลยรอบนี้ แตกล้าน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  หัวจะปวดนะทุกคนนะเออ อาลามา บ้าบอ แต่โหดร้ายเกิน มา เราจะเป็นนักสู้ไม่ย่อท้อเหล่าผู้กล้าทั้งหลาย จงสถิตมาให้ข้า ปาบ ได้อยู่ คุณสิบสอง จงสถิตมาที่ข้า มาไม่ทัน ตายเลยแปลแบบนี้ตายเลย หมด ยอม เค็มปีเลยสิพี่จ๋า อืมดูข้างนอก ข้างนอกมึงอย่างสุดเลยแต่ดูมึง อืม อืม อืมเอามาสิ ไอ้ยาลังเกา หัวจะปวดนะเพื่อนนะ เออ หัวจะปวดหัวจะปวด ทำกดไปเล่นๆเผื่อมันเข้าฟรีมาเผื่อมัน เออจ่าแปะขอโทษอะไรแบบนี้ มีหรือเปล่ามีไหม สำนึกหน่อยแปะสำนึกหน่อยเออคืนมาหน่อย แม่ ล่าสุดคุยกับแปะแล้วกู หมดเพื่อนเอ๋ย ขอเสนอคำว่าหมดเพื่อนเอ๋ย ขอเสนอคำว่าหมด หมด หมดทุนหายกำไรหมดกับแปะ ถ้ามันเจ็บ มันจ่ายมันก็จ่ายดีอยู่นะเพื่อนนะแต่มันตกดำสิ โอเคครับถ้าใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้ก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปนะครับนะ ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่จานด้วยนะเช่นเคยนะครับรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นงดตามครับวันนี้ขอยอมแปะ รอบหน้าจะมาแก้มือให้ใหม่นะครับนะทุกคนนะโอเคบ๊ายบาย